จีน ประเทศที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมมากมาย วันนี้เราจะพาคุณไปชม 5 โครงการสุดอลังการของจีน ที่ใหญ่และยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อันดับ 5 เชียงอัน New Area เมืองใหม่ใกล้กรุงปักกิ่ง เมืองแห่งเทคโนโลยีและนวัตกรรม พร้อมเป็นต้นแบบเมืองอัจฉริยะและยั่งยืน อันดับ 4 การสร้างเกาะเทียมในทะเลจีนใต้ เสริมสร้างอำนาจทางการค้าและทางการทหาร พร้อมโครงสร้างพื้นฐานสุดล้ำ อันดับ 3 โครงการท่าเรือน้ำลึก เป็นส่วนหนึ่งของ One Belt One Road ขยายการค้าและการเชื่อมต่อทั่วโลก อันดับ 2 รถไฟความเร็วสูงของจีน ครอบคลุมระยะทางยาวที่สุดในโลก เชื่อมเมืองใหญ่ได้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูง อันดับ 1 เขื่อนสามพ้า เขื่อนคอนกรีตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผลิตไฟฟ้า ควบคุมน้ำท่วม และเป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปสุดอลังการแบบนี้